ปี 2021 เรายังคงวิ่งไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จของลูกค้า มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ เพราะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในปีนี้กันดีกว่า เราก่อตั้งขึ้นมาโดยการยึดหลักสินค้าคุณภาพดีราคาถูก อะโทมี่ทำยอดขาย global ทะลุไปกว่า 2,200,000 ล้านดอลลาร์ มากกว่าความประทับใจของลูกค้าคือความสำเร็จของลูกค้า สินค้าใหม่กว่า 71 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ beauty ของใช้ แฟชั่น ที่เราได้ทำการวางขายในปีนี้ โดยเฉพาะเครื่องสำอางรุ่นคอลเลกชันใหม่ของเรา อเดลิกา กว่า 7 ปีที่เติบโตอยู่เสมอ เฮโมฮิมยังครองแชมป์ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งในตลาด เนื่องจากโควิด -19 เราจึงนำงบส่วนที่เคยใช้จัดสัมมนาออฟไลน์ มาใช้กับการโฆษณาผ่านทีวีเป็นครั้งแรก และได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าเป็นอย่างมาก จากนั้นเราจึงทำการโฆษณาเฮโมฮิมไปในสถานีรถไฟใต้ดินทั่วกรุงโซลกว่า 90 แห่ง และยังโฆษณาตามป้ายรถเมล์ในกรุงโซล มีบิลบอร์ดกลางสี่แยกสถานีกังนัม หรือบนทางด่วนที่คยองบู คอลเลกชันสกินแคร์พรีเมียมของ Atomy Atomy Cell Active Skincare ไม่ใช่แค่ที่เกาหลี แต่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพราะเทคโนโลยีในสินค้าของเราได้รับการยอมรับจึงสามารถยืดอกอย่างเต็มที่ได้ในวงการเครื่องสำอาง จากรางวัลพระเจ้าเซจง จากรางวัลจังยองชิว และจาก NEP จึงทำให้ได้รางวัลแบบ Triple Crown อะโทมี่มีสมาชิกทั่วโลกกว่า 15 ล้านคน แม้จะเป็นช่วงวิกฤตเราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้น ปี 2021 อะโทมี่สามารถคว้ารางวัลการส่งออก 300 ล้านดอลลาร์มาได้ และในปีนี้เอง อะโทมี่ได้เปิดออฟฟิศใหม่กว่า 5 ที่คือ นิวซีแลนด์ ตุรกี อังกฤษ คาซัคสถาน และคีร์กิสถาน รวมแล้วปัจจุบันเรามีถึง 23 สาขา และในปี 2022 เราเตรียมตัวที่จะเปิดออฟฟิศที่บราซิล มองโกเลีย อุซเบกิสถาน และเยอรมนี เติบโตก้าวสู่บริษัท global ที่แท้จริง การเติบโตก้าวนี้ทำให้เกิดเป็น World Success Show และถูกจัดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถ่ายทอดสดไปแล้ว 5 ครั้ง ผ่าน 11 ภาษา มีผู้เข้าร่วมชมกว่า 196,600 ครั้ง อะโทมี่เตรียมตัวเพื่อก้าวนำอนาคตมาก่อน1ก้าว เราจะสร้างประสบการณ์การทำธุรกิจ global ในรูปแบบนำอนาคต ด้วยการเจอกันในโลก Virtual และ Metaverse และ Success Academy ที่นำเสนอ แนวทาง วิสัยทัศน์เพื่อชีวิตที่สมดุล เกิดขึ้นทุกเดือน 12 ครั้งต่อ 1 ปี ออฟฟิศกว่า 21 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วม และนำเสนอผ่านการแปลภาษากว่า 11 ภาษา และกว่า 19,000 คนที่รับชมพร้อมกัน
New Sales Master,
다이아몬드 마스터,
New 샤론로즈 마스터.
New Star Master, New Royal Master, New Crown Master.
ทุกคนคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งค่ะ
และในปี 2021 เรามี 23,863 Sales Master 5,078 Diamond Master 1,131 Sharon Rose Master 261 Star Master 55 Royal Master 12 Crown Master และตำแหน่งสูงสุดของ Atomy Imperial Master 2 คนกำเนิดขึ้น ครอบครัวอะโทมี่ที่รักทุกท่านครับ จงหวังอย่างปรารถนา จงฝันอย่างชัดเจน และช่วงเวลาที่เราใฝ่ฝันมันจะมาหาเราแบบผมครับ เพราะผมอยากจะใช้ชีวิตที่เหนือกว่าใคร ทุกคนเป็นตัวเอกครับ ทุกคนครับ เราทุกคนในนี้มาสำเร็จด้วยกันเถอะครับทำนะครับมาสำเร็จไปด้วยกัน ชนะด้วยกันไปด้วยกันนะครับอะโทมี่สู้สู้ งานสัมมนา One Day Seminar ที่จะพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำธุรกิจ แผนการตลาด หรือการแนะนำสินค้า ที่เราได้เชิญลูกค้าคนสำคัญ ที่รักในสินค้า Prestige ของเรา มาเจอกันทั้งออฟไลน์และออนไลน์ มาเจอกันกว่า 38 ครั้งในปีนี้ทำให้เกิดสมาชิกใหม่และสร้างการสื่อสารขึ้น นอกจากนั้นเรายังจัดทำรายการ Good Morning Atomy เพื่อรายงานข่าวสารสำนักงานใหญ่และสาขาต่างๆ และสำหรับท่านที่สนใจทำ Atomy เป็นอาชีพเสริม เราก็มีรายการเลิกงานเป็น Atomy มีงานสัมมนา Auto Sales ที่จะคอยอธิบายโน้ตฮาวให้กับสมาชิก ที่ต้องการรักษายอดขายให้ได้มากกว่า 12 ครั้งต่อปี และการพบปะของสมาชิกที่สร้าง partner ให้เติบโตกว่า 100,000 คน และโรงเรียนธุรกิจที่จะสามารถพัฒนาความเป็นมืออาชีพในธุรกิจ Atomy ได้ โครงการ MBR ที่นำเสนอให้แก่ผู้บริโภคและสมาชิกใหม่ ระบบสู่ความสำเร็จที่มีแค่ Atomy ที่ทำได้ และเรากำลังพัฒนาต่อไป และเหนือสิ่งอื่นใด เราได้นำเสนอวิสัยทัศน์ใหม่ของธุรกิจ Atomy โดยการสร้าง Atomy Shopping Mall แพลตฟอร์ม APPB ให้แก่สมาชิก Atomy Atomy ที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ จัดรถบริจาคสัญจรที่ประเทศกัมพูชา และปี 2021 เรายังคงสร้างวัฒนธรรมการแบ่งปันอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Atomy ตัดสินใจจัดกิจกรรมเพื่อเด็กที่ต้องได้รับการช่วยเหลือทั่วโลก โดยการบริจาคครั้งใหญ่ที่สุดกว่า 10 ล้านดอลลาร์ กับ Compassion ให้กับเด็กที่ได้รับภัยพิบัติกับมีโรคร้าย เช่นเดียวกันกับไวรัสโคโรนา เราได้ช่วยเหลือทั่วโลกอย่างจริงจัง และในขณะเดียวกัน เราก็ได้เริ่มแคมเปญ Atomy Blue Marine เพื่ออนุรักษ์ชีวิตใต้น้ำ และโปรเจกต์ Atomy เป็นมิตรกับธรรมชาติ เพื่อดูแลรักษาโลกของเรา ไม่ใช่แค่ได้รับรางวัล Grand Prize แต่ Atomy เป็นหนึ่งในบริษัทที่น่าทำงานที่สุดในบริษัทของเกาหลี และติดบริษัทที่น่าทำงานที่สุดอันดับ 5 ของเอเชีย และเราได้ทำการสร้าง Atomy DNA เพื่อบริหารความเป็น Atomy ในทุกๆก้าวตลอด 10 ปี โดยเราใช้การทำงานร่วมกัน ปรัชญาบริษัท และแนวคิด
Sometimes there's no one else who loves me like you used to.
ในปี 2021 เรายังคงรักษากฎระเบียบ และในตอนนี้ เราก็ได้ทำการเตรียมตัวสำหรับปี 2022 ไว้แล้ว เราจะไม่หยุดทำฝันของทุกคนให้เป็นจริง
I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last.